คลิปนี้โบจะมาแนะนำรถเก๋งยอดนิยมที่ทุกคนตามหากับ Toyota All New Yarisซัน Auto Center มีมาให้แล้วค่ะลูกค้าค่ะและยังไม่พอค่ะลูกค้าที่ไม่มีเครดิตมาหาที่เราเป็นที่แรกเอาไปเลยค่ะฟรีดาวน์แน่นอน และยังไม่หมดค่ะลูกค้าที่มีเครดิตบูโรนะคะผ่อนสินเชื่อตรงนะคะ1ปีขึ้นไป รับข้อเสนอสุดพิเศษไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.99 ยาวนาน 5 ปีกันไปเลย เดี๋ยวเราไปดูคันแรกเลยค่ะลูกค้าค่ะ Toyota Yaris All New 1.2 รุ่น JABS ค่ะ มาพร้อมกับปี 2018 กับลูกค้า และยังไม่พอค่ะ เรามาพร้อมกับโปรสุดฟินอันนี้ไปเลยค่ะลูกค้า กับโปรขับฟรี 120 วันเฮียซันใจดีผ่อนค่างวดให้ 1 งวด และความพีคยังไม่หมดความสุดฟินยังไม่พอ คันนี้เอาไปด้วยเลยค่ะลูกค้าค่ะ โปรพิเศษเฉพาะคันนี้กันไปเลยค่ะลูกค้าค่ะรถยางใหม่ขับ 15 ถ้าไม่ชอบรายนี้แล้วก็เลือกรายใหม่กันสิคะที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์ และยังไม่หมดค่ะลูกค้ามาพร้อมกับชุดแต่งรอบค่ะมูลค่า 15,000 บาท จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ต้องรีบเข้ามานะจ๊ะลูกค้าจ๋าและที่สำคัญค่ะราคาปกติ 449,000 บาท วันนี้ซันออโต้เซ็นเตอร์มีโปรส่วนลดเงินดาวน์ให้ไปเลย 30,000 บาท ราคาเหลือเพียงแค่ 419,000 บาทเท่านั้น และคันนี้ค่ะผ่อน 7 ปี84งวดยาวๆกันไปเลยคันนี้จะผ่อนตกเดือนละ 7,935 บาทค่ะลูกค้าค่ะอันนี้ค่ะมาพร้อมกับเบาะนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะลูกค้าค่ะเวลาเรานั่งนะคะ จะกึ่งๆคล้ายกับเรานะคะ อยู่ในโรงหนังเลยแหละสบายสุดๆและยังไม่พอค่ะคันนี้ค่ะบอกเลยว่ามาพร้อมกับแอร์แบ็กนะคะลูกค้าค่ะถึง 8 ลูกด้วยกันมาพร้อมกับกระจกปรับไฟฟ้าให้กับลูกค้าด้วยนะจ๊ะยังไม่พอคันนี้มาพร้อมกับการเล่น CD MP3 AM FM ได้ด้วยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับแอร์ค่ะเป็นแอร์ Underlock ค่ะเกียร์ค่ะเป็นเกียร์ออโต้จ้าต่อไปกันเลยคันที่ 2 ค่ะลูกค้าค่ะกับเจ้า Toyota Yaris All New 1.2e ปี 2017 คันนี้ค่ะ เป็นรถ 5 ประตูค่ะลูกค้าค่ะน่ารักน่ารักแล้วก็น่าใช้ด้วยนะคะ และความฟินของคันนี้ก็ยังมีนะคะลูกค้ากับโปรขับฟรี 120 วันค่ะซันจ่ายค่างวดให้ 1 งวด และก็ยังไม่หมดค่ะลูกค้าค่ะคันนี้มาพร้อมกับโปรพิเศษเฉพาะคันนี้เลยแถมล้อใหม่ยางใหม่ค่ะลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นขอบ 15 นะคะ ถ้าไม่ชอบรายนี้เหมือนเดิมค่ะ เลือกรายที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์ได้เลยนะจ๊ะอ่ะแล้วมาพร้อมกับในเรื่องของชุดแต่งรอบค่ะมูลค่า 15,000 บาทด้วยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าราคาบอกเลยว่าโดนใจสุดๆลูกค้าค่ะราคาปกติ 429,000 บาท เรามีโปรส่วนลดเงินดาวน์ให้ไปเลย 30,000 บาท ราคาเหลือเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับการผ่อนค่างวดสบายๆกระเป๋าด้วยนะคะ 7 ปี 84 งวดค่ะ ผ่อนตกเดือนละ 7,556 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะกำมะหยี่แบบนี้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเพิ่มความนิ่มความสบายสุดๆให้กับเวลาเรานั่งค่ะกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และยังไม่พอค่ะคันนี้ค่ะมาพร้อมกับนี่เลย แอร์แบ็กของเขาเนาะมีทั้งหมด 8 ลูกค่ะ และยังไม่พอค่ะ คันนี้ค่ะพวงมาลัยมี multifunction ให้กับลูกค้าควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยได้ และมาพร้อมกับในเรื่องของโหมดรับโทรศัพท์ภายในรถได้ด้วยนะจ๊ะ และยังไม่พอค่ะ คันนี้พร้อมกับการเล่น CD FM MP3 AM ได้ด้วยนะจ๊ะ ความหรูหราของเขาค่ะลูกค้านี่ค่ะลูกค้าเป็นแอร์ดิจิตอลค่ะลูกค้าค่ะ และยังไม่หมดค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้ Toyota Yaris All New นะคะโบบอกเลยต้องมาที่ร้าน ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์นะคะลูกค้าค่ะคันละสวยรับประกันซ่อมพร้อมขับโบจะรออยู่ตรงนี้ทุกๆวันนะ บ๊ายบาย